Oh no!
ออกไปไกลๆเด้อ ไก่ถ่ายคลิปอยู่
Oh my God. Did you? Oh my God. Did you?
น้ำจิ้มมันจะมีถั่วมีหมู ยายเจ้ยเฮ็ดคลิปยาวไว้ให้เบิ่งอยู่พี่น้อง น้ำจิ้ม เอามาผัดซะก่อนมันยังหอม เฮาใส่น้ำมะขามเปียกมันยังส้มนวล ถ้าเฮาใส่น้ำมะนาวมันจะเป็นส้มแป๊ดนะ ผสมบ่แซ่บ
Oh no!
มื้อสิถ่ายคลิปบ่ได้ปลาตัวใหญ่ๆ กับพี่น้อง คันมื้อสิถ่ายคลิป มื้อบ่ถ่ายคลิปบ่ได้ ได้ปลาตัวใหญ่ๆ กับบ่ได้ถ่ายคลิป เฮ็ดแป๊ะซะกินก็ได้ อุ๊ย อย่า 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 อย่า
Oh my God. Did you? Oh my God. Did you?
มันต้องมีหอมป้อม เพราะมื้อเช้านี้ลืมเก็บมาพี่น้อง ผักหอมป้อม